อ้าวครับผมวันนี้ครับผมฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมนะก็ได้มีโอกาส มาส่งเครื่องที่บริษัทแพรวาฟาร์มกรุ๊ปนะครับผม ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนี่เป็นวัววากิวนะครับผมจากแพรวาฟาร์มนะครับผม เราก็คือเป็นศูนย์จำหน่ายวันนี้ได้เอาเครื่องอัดฟางแมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับผมนะ เฟอร์กูสันนะครับผมเครื่องจากมือสองจากยุโรปนะครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์นะครับได้มาส่งที่ฟาร์ม แพรวาฟาร์มนะครับนี่ครับผมนี่เป็น เป็นฟาร์มวัวของเฮียบอยเขาอีกทีครับผมนะ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่แพรวาฟาร์มครับผม ยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียบอยนะครับผมที่ให้การอุปการะ อุดหนุนเครื่องอัดฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมนะสำหรับลูกค้า หรือฟาร์มวัวต่างๆที่สนใจเครื่องอัดฟางก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับผมนะ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผมหรืออีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับผมนะ ทางเราเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟาง นำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นแมสซี่อินเตอร์ นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียคูโบต้ามือสองนะครับผมนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะผมสนใจ รับเครื่องอัดฟางไว้ไปใช้งานในฟาร์มตัวเองนะผม เพื่อจะอัดฟางมาไว้ให้วัวหรือควายเรา ทานนะครับผมนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราถึงโกดังแล้วครับผมนะก็จะทำการส่งเครื่องนะครับผมนะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ ให้ความมั่นใจเลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมนะ เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางเรามีด้วยกันทั้งหมดสองสาขานะครับผมนะ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่บ้านอาคตตำบลบุแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สาขาสองตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะ นี่นะครับผมนี่เป็นเครื่องที่เราจะมาส่งนะครับผมนะ แมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับผมนะ ก็ขอบคุณบริษัทแพรวาฟาร์มที่ให้ความมั่นใจ เครื่องฟางจากเรานะครับผมนะก็ ใครสนใจก็รับชมทั้งสองสาขานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น เครื่องอัดฟางมือสองเช็คพร้อมใช้นะครับผมอะไหล่เครื่องอัดฟาง เชือกมัดฟางนะครับผมนะก็ ติดต่อเข้ามาได้ทั้งสองเบอร์นะครับ เบอร์แรกก็คือศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผม หรืออีกเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับ ก็เรามีเครื่องอัดฟางมือสองไว้จำหน่ายนะครับผมหรือจะสนใจเป็นมือหนึ่งซิโคเรียก็ลองติดต่อเข้ามาถามราคากันได้ครับผมนะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานสดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะสวัสดีครับ